ชมพู่และน็อตร่วมงานแต่งต๊อบอัยวัฒน์และออยนันทิสา กรุ๊ปช็อตนี้เห็นแล้วยิ้มเลย ชมพู่และน็อตเกี่ยวก้อยร่วมงานแต่งต๊อบอัยวัฒน์และออยนันทิสา กรุ๊ปช็อตครอบครัวน่ารักเห็นแล้วยิ้มเลยเรียกได้ว่างานฉลองสมรสพระราชทานระหว่างต๊อบอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท King Power ประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ กับเจ้าสาวสุดสวย ออยนันทิสาตันยงเวท ทายาทตระกูลธุรกิจชุดนักเรียนตาท็อปสัน งานถูกจัดขึ้นณเดอะพาวิลเลียนแอทศรีวารี เมื่อค่ำคืนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นงานแต่งที่รวมบุคคลดังจากหลากหลายวงการเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็คือคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา ที่ควงคู่กับคุณสามีสุดหล่อน็อตวิศรุตรังษีสิงห์พิพัฒน์ พร้อมด้วยลูกชายฝาแฝดน้องสายฟ้าและน้องพายุ เดินทางมาร่วมยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกด้วยและก่อนที่จะออกจากบ้านแม่ชมก็ได้จัดกรุ๊ปช็อตของตัวเอง ในชุดเดรสสวยสีชมพูสดใส บอกเลยว่าสมกับเป็นตัวแม่จริงๆ ทางด้านพ่อน็อตก็ได้สวมสูทสากลหล่อออร่าเต็มเฟรมมากๆ มาถึงลูกๆ พี่สายฟ้าและพี่พายุก็หล่อเนี้ยบเป๊ะมาดท่านประธานสุดๆ เหมือนพ่อน็อตมากๆ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วแฟนคลับยิ้มตามเลยแต่ที่ขาดไม่ได้โดยเฉพาะสาวน้อยเล็กสุดของบ้านน้องเอบิเกล ที่งานนี้ไม่ได้ออกงานคู่กับคุณแม่ชม ทำเอาแฟนๆแอบเสียดายที่ไม่ได้เห็นชุดคู่แม่ลูกเลยทีเดียว ซึ่งคุณแม่ก็ได้เขียนแคปชั่นแซวลูกสาวไว้ด้วยว่า มีคนไม่ได้ไปงาน เรียกได้ว่าน่ารักครอบครัวอบอุ่นจริงๆค่ะ